มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม เราจะชวนทุกท่านไปชมบ้านหลังงาม สวนสวย ของนักร้องและพระเอกชื่อดัง อยู่ในวงการบันเทิงมาอย่างยาวนาน หลังมีข่าวเลิกรากับภรรยา เผยเจ็บจนจุก ถึงขั้นซึมเศร้า อย่างคุณออยธนานั่นเองค่ะ สำหรับคุณออยธนาเป็นทั้งนักร้องและพระเอก มีอัลบั้มเพลงในนามคู่ดูโอ ลิฟกับออย และยังมีผลงานการแสดงเด่นๆมากมาย เช่นละครเรื่อง พยอง แม่คุณเอ๋ย ไฟสิ้นเชื้อ โซเสน่หา แคนลำโขง สายน้ำสามชีวิต จากกรณีที่ก่อนหน้านี้มีข่าวคราวว่าเขาได้เลิกราและแยกทางกับภรรยาสาวอย่างคุณเธอรวรี ล่าสุดก็ได้ออกมายอมรับเรื่องดังกล่าวนี้ผ่านทางรายการแฉ โดยยอมรับสถานะตอนนี้โสดมาเกือบครึ่งปีแล้ว ในช่วงแรกที่ชวนมาออกรายการ ยอมรับว่ายังมาไม่ไหว ไม่รู้จะพูดอะไร กลัวพูดไปแล้วจุกวันนี้เราจึงจะชวนทุกท่านไปชมบ้านหลังงามของเขา พร้อมสวนที่ตกแต่งเอง จะสวยงามแค่ไหน เราไปชมกันเลยค่ะ สำหรับบ้านของเขาสวยงาม ร่มรื่น ปลูกต้นไม้รอบบ้าน เป็นบ้านที่บรรยากาศดีสุดๆโดยเฉพาะสวนที่เป็นจุดเด่นของบ้าน ส่วนข้างบ้านมีบริเวณกว้างขวาง ที่สำคัญจัดสวนเองด้วย ตกแต่งไว้อย่างสวยงาม และดูลงตัวมากเลยทีเดียว เป็นบ้านที่ร่มรื่น เขียวขจี สัมผัสได้ถึงความเป็นธรรมชาติ ส่วนภายในบ้านก็กว้างขวาง ตกแต่งเรียบง่าย ติดกระจก สามารถมองเห็นสวนสวยๆนอกบ้านได้ เหมาะสำหรับพักผ่อนอีกด้วย และจากกรณีที่มีข่าวคราวว่าเขาได้เลิกราและแยกทางกับภรรยาอย่างคุณเธอรวรี ล่าสุดก็ได้ออกมายอมรับผ่านทางรายการแฉว่าสถานะตอนนี้โสดมาเกือบครึ่งปีแล้ว ช่วงแรกที่ชวนมาออกรายการยอมรับว่ายังมาไม่ไหว ไม่รู้จะพูดอะไร กลัวพูดไปแล้วจุก ตอนนี้เหลือเพียงสถานะพ่อแม่ของลูกเท่านั้น ถามว่าจุกขนาดไหนคือพอเราตั้งเป้าโกสุดท้ายไว้ว่า มนุษย์พ่ออย่างเรา ครอบครัวเราอยากสร้างให้ดีก่อน วันหนึ่งมันไม่ได้เป็นอย่างนั้น มันหายไป มันไม่รู้จะทำอะไรเลย คือมีพี่ดุ๊กพนุเดชไลน์มาถามเป็นไงบ้าง เราก็บอกว่าไม่รู้จะทำอะไรเลยพี่ แบงค์ไปหมด ถ้าทำงานยังมีอะไรให้คิด แต่เมื่อไหร่ที่อยู่คนเดียว มันจะคิดวนไปวนมาหลายๆอย่าง เพราะอะไร ทำไม ไปเรื่อยๆในช่วงแรกๆ เรื่องมันเกิดจากโพสต์ไอจีเศร้าๆ เขายอมรับว่ามันคงฟุ้งซ่าน ไม่รู้จะทำอะไร หาทางออกทางโน้นทางนี้ระบาย ทั้งที่มันไม่ควรบ้าง เราก็หาเพื่อนคุย โพสต์ เขียน แล้วก็มีกำลังใจดีๆ พออ่านก็ช่วยได้เยอะ เรื่องที่ก่อนหน้านี้ได้ออกมาโพสต์เกี่ยวกับชีวิตคู่ ที่บอกว่าตนเองที่เว่นเวอจนทำให้เข้าใจผิดไป เขาชี้แจงว่าหลายคนคงจะเดาเป็นอะไร เขียนอะไรที่ไม่ควรเขียน เราก็เหมือนขอโทษด้วย มีบางสิ่งกระทบ บางคนก็เสียหาย คือเป็นเราที่เว่นเวอไปเอง พยายามจะบอกว่าเกิดอะไรขึ้น เหมือนทุกคู่ที่มีปัญหาบ้าง และมันเดินมาถึงจุดหนึ่งที่คุยกันไม่รู้เรื่องแล้ว เราทำยังไงกันดีดีกว่า เรื่องอะไรก็แล้วแต่ ตอนนั้นก็ช่างมัน เอาเป็นว่าจะเดินหน้าต่อไปยังไงให้ดีที่สุด เมื่อถามว่าเป็นพระเอกมาตั้งแต่เด็ก ตอนจบละครแฮปปี้เอนดิ้งชีวิตจริงเป็นไหม เขาก็ตอบว่ามันไม่เสมอไป ทุกคนมีทางเดินที่ต่างกันไป มุมมองที่ต่างกัน บทสรุปความคิดที่ไม่เหมือนกัน โจทย์มีเยอะมากมาย สามารถเกิดอะไรขึ้นได้กับชีวิตทุกคน จุดที่ตนยืนก็ไม่เหมือนกับจุดที่เขายืน เพราะเรามองไม่เหมือนกัน เขายอมรับว่ากว่าจะตั้งหลักได้ วนเวียนในตัวเองหลายเดือน จนรู้สึกว่าเราออกไปทำงานไม่ได้ ออกไปใช้ชีวิต ไปเล่นละครไม่ได้ จนไลน์คุยกับเพื่อนไม่ไหวแล้ว ต้องตัดสินใจทำอะไรสักอย่าง เพื่อให้ชีวิตเดินต่อไป ตอนนั้นยังไม่รู้เลยว่าเราจะทำอะไร เหมือนหลอกตัวเอง สะกดจิตตัวเองว่าพอแล้ว ไม่เสียใจแล้ว พอแค่นี้ คิดดีกว่าว่าเราจะทำอะไร แต่ก็ได้แบบหลอกๆ แต่ดีกว่าไม่ทำอะไรเลย พยายามใช้ชีวิตเหมือนไม่มีอะไร มันยากที่จะออกมาพูดอะไร คือเราอึดอัด ตอนนั้นก็หาอะไรมาทำเพื่อให้ลืม สำหรับเรื่องลูก จากที่ไม่ได้เจอลูก ก็ได้กลับมาเจอลูกทุกอาทิตย์แล้ว เปิดเผยว่าจากที่เราตกลงกันไม่ได้ หาคนกลางมาคุยไกล่เกลี่ยให้เรา เป็นคนที่สำคัญ พอให้เรายอมรับ มีคนคุยให้ มีบทสรุปที่มีผลทางข้อกฎหมายให้เราปฏิบัติ ส่วนเรื่องของอนาคต ถามว่าจะมีคนมาดูแลเราไหม หรือปิดประตูไปเลย เข็ดกับความรักไปเลยไหม คือตอนนี้ยังไม่รู้เลย ตอนนี้ทำทีละอย่าง เราเพิ่งพ้นจากความมึน อึดอัด จากที่เราไม่รู้ว่าจะทำอะไร และรู้สึกว่างเปล่ามาก หายไปหมดเลย แต่ตอนนี้ก็รู้แล้ว เราต้องดูแลลูกเรา ส่วนคุณน็อตก็บอกว่าโชคดีที่ไม่เป็นถึงโรคซึมเศร้า คุณออยก็กล่าวว่ามีซึมเศร้า เข้าใจคนที่ดาวสุดๆ มันสามารถคิดอะไรไม่ดีเยอะแยะ มันมี คิดว่าทุกคนต้องมีผิดหวังจากอะไรบางอย่าง หล่นจากตึกแรงๆ มันไม่รู้ว่าเจ็บด้วยซ้ำ ตอนนี้ก็ดีขึ้น ได้มาดูแลลูกสาว มีส่วนช่วยให้เขาเจริญเติบโตไป ช่วยกันดูแล คือเราก็ติดลูกมาก เป็นบ้านหลังงามของนักร้องและพระเอกชื่อดัง จัดสวนสวยด้วยตัวเอง และทางเราก็ขอเป็นกำลังใจให้ผ่านเรื่องราวต่างๆไปได้ด้วยดีค่ะ ในครั้งต่อไป เราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ